สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สวัสดีทักทายเช้าวันจันทร์ครับ วันจันทร์วันทำงาน เวียนมาอีก เป็นวันราชการเนาะใครที่ ไม่อยู่ในระบบราชการก็คงจะไปทำงานที่บริษัทห้างร้านเข้าเวรเข้ากะ หรือท่านที่ทำมาค้าขายก็ ขอส่งกำลังใจไปทุกพื้นที่นะครับ วันนี้สำหรับมงคลที่ตกค้างอยู่เนาะก็จะจัดส่งให้ วันนี้แหละวันนี้แหละนะครับต้องขออภัย ส่วนท่านใดที่ยังค้างอยู่ก็ทักมาครับทักมา ทักมาก็แล้วกันนะครับ แล้วก็สายบุญนะสายบุญ ที่สอบถามเรื่องของผ้าป่า ก็ส่งมาได้เลยนะครับสำหรับรายชื่อนะครับตอนนี้อยู่ในมือก็อยู่มีอยู่ประมาณนึงนะครับรวมทั้งจำนวนซอง ก็จะมีเวลามากขึ้นนะครับตอนนี้ครับ คุณธนพลคุณทองคุณกุศล ท่านพระ อาจารย์ทวีศักดิ์นะครับคุณมานิตคุณอัมพลคุณเจนศึกคุณชานนท์คุณทวีศักดิ์นะ ท่าน เจ้าพิ ท่านเอกโชติท่านหนุ่มบ้านไก่แล้วก็ หลายๆคนท่านธนพลอะไรพวกนี้นะและเยอะเยอะเยอะหลายคนหลายคน นะครับท่านสมาน ศิลามณีรัตน์แล้วก็หลายๆอีกหลายๆท่านนะครับ ก็ จะรวบรวมมาเรื่อยๆครับส่งมาได้เลยนะครับก็ยังมีเวลาอีกพอสมควรโน้นยาวๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวชัดเจนมากขึ้นก็จะ นำเรียนกับสายบุญกันต่อ ครับมีเวลาครับมีเวลา ช่วงนี้เอา ภาระงานที่ด่วนๆก่อน ต่อเนื่องกันนะครับ ต่อเนื่องกันต่อเนื่องกัน ก็พิมพ์นะสรุปง่ายๆนะครับคือพิมพ์ตัวนี้ เขามีเยอะเลยนะครับพิมพ์ครับพูดถึงเรื่องพิมพ์มีเยอะเลยนะครับที่ทำล้อเบียน ล้อเลียนเลียนแบบกันมานะครับทั้งพิมพ์โบราณก็ดีพิมพ์ยุคต้นยุคกลางรวมทั้งสิบห้าก็ดีนะครับ วันนี้จะคุยเรื่องเนื้อเอาเนื้อมาเทียบเคียงกันให้เห็น ชัดเจนมากขึ้นนะครับ คือเนื้อปูนเขาจะเป็นแบบไหนนะที่มีการถกเถียงกันมายาวนานครับ องค์นี้นะ นะองค์นี้เป็นการ ผ่าพิสูจน์อยู่เหมือนกันนะครับผมนานแล้วครับนานแล้วเก็บ เอกสารเออไม่ใช่สิเก็บ เก็บอันนี้ไว้เก็บชิ้น พระไว้นะครับเอาไปดู เปรียบเทียบนะครับพระองค์นี้เป็นพิมพ์ขุนแผนสิบห้านะครับ นานแล้วครับสี่ห้าปีมาแล้วล่ะ ผมก็ยังเก็บไว้อยู่เอาไว้ดู ไม่งั้นก็ เสร็จแน่นะครับทางรอดคือต้องศึกษาครับอย่างเดียว แล้วก็ตะกรุด ชุดนี้นะเป็นตะกรุดทองคำด้วยนะครับนี่ครับตะกรุดทองคำแล้วก็ตะกรุดทองคำก็มีหลากหลายวิธีการแต่ละวาระการสร้างนะครับ อ่ะ หรือเป็นพวกนี้นะครับผมก็เก็บไว้นะครับ อะไรที่มันเราสงสัยในใจก็ ก็ก็พิสูจน์ครับไม่เป็นไรนะ แล้วก็มีหลายคนส่งมาให้ก็มีนะเพื่อนส่งมาให้ก็ก็มีนะครับ เอาละพิมพ์นี้นะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ถือว่าสวยคมเลยทีเดียวแหละ นะครับแต่ดูบอลนะมันเกิดข้อว่าบอลเนี่ยมันมันลอยครับบอลมันลอยมันไม่ได้ซึมสักทีเดียว นะครับเพื่อนดูนะสังเกตดูนะครับ นี่ครับมันมันจะแข็งแข็งแห้งๆมันไม่เข้าตาครับ มันไม่เข้าตา มันไม่เข้าเนื้อมันไม่ ไอ้นั่นเหมือนกับที่เราเคยเห็นกันนะครับมันจะต่างกันเลยนะครับผมเพื่อนๆดูนะ นี่ครับผม เอ๊ะไฟมันเป็นยังไงเนาะ นี่ครับการซึมอะไรที่เข้าไปในเนื้อในหนัง ของผิวพระองค์พระเนื้อพระนะมันจะต่างกันอยู่นะครับ วันนี้มัวมัวยังไงไม่รู้เนาะเดี๋ยวเอาเข้ามาอีกสิไฟ อ่ะ มันจะต่างกันอยู่นะครับ เนี่ยครับผม มันเวลาเวลาเพื่อนๆดูก็ก็ก็ดูที่อย่างนี้นะครับมี หลายกลุ่มหลายเพจเขาก็บอกว่า จบที่เนื้อนะ จบที่เนื้อเนื้อก็ต้องจบที่เนื้อพิมพ์ก็ด้วยนะครับ มันจะเป็นแบบไหนล่ะ ออกหลุดโลกมามันก็คงไม่ไหวนะครับพิมพ์เหมือนกันนะครับเนื้อเหมือนกันนะครับอย่างเช่นองค์นี้นะครับ มันเป็นปูนล้วนๆนะเพื่อนๆนี่ครับผมเอาให้ชัดที่สุดละ มันเป็นปูนแข็งกระโปกเวลาเรามือสะกิดเนี่ยเขาจะแข็งเขาจะไม่มีอะไรเลยนะครับเขาจะ แข็งแข็งเลยนะครับ นี่นะ นี่ครับแข็ง หล่นมือไม่แตกอ่ะหล่นมือก็กระเด็นกระดอนไปครับไม่แตกครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับผม ชัดสิครับผมนี่นะ นี่ครับ นี่แข็ง ครับ แข็งแห้งครับเวลาเราดูเนี่ยมันจะต่างกันอยู่ครับสัมผัสมันมันมัน มันสัมผัสรู้อยู่เนาะ อ่าเพราะอย่างเช่นพวกนี้มันก็ดูง่ายเห็นไหมครับ มวลสารพวกนี้ที่เป็นของเก่า ยุคเก่าที่เขาแตกหักนะครับเนี่ยมันดูง่ายอยู่ นะ ดูง่ายดูง่าย รวมทั้งอื่นๆเนื้ออื่นๆที่เดี๋ยว เดี๋ยวที่เนื้อที่มันหักนะผมพยายามเอาเนื้อ ผมจะเก็บไว้ในซองแบบนี้ครับเพื่อนๆเก็บไว้เอาไว้ดูนะ นี่ครับเดี๋ยวจะแกะมาให้ดูนะครับอันนี้เป็นพิมพ์อะไรไม่รู้แหละที่เขาพระมันแตกหัก นี่ครับเป็นพิมพ์ขุนแผนเหมือนกัน พระในยุคนี้เพื่อนดูเนื้อเทียบเคียงเนื้อวันนี้พูดเรื่องเนื้อครับ เพราะพิมพ์นะมันเยอะเหลือเกินถ้าผมจะเอามาลงแต่ละพิมพ์พิมพ์นี้ก็เลียนแบบพิมพ์นี้ก็เลียนมันจะเยอะนะทีนี้ก็เอาเอาเนื้อบ้างสลับกันนะครับ มีเวลาค่อยว่ากันนะครับ นี่ครับผม นี่ยุคต้นเขาจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่สิบห้า สิบห้านะข้าวเหนียวนำนะชัดเจนนะครับผม นี่ครับเขาจะมีพวก ว่านเกสรว่านอะไรต่างๆมีน้ำผึ้งมีข้าวเหนียวมีอะไรเยอะอยู่นะครับ ผงวิเศษผงต่างๆแล้วก็ยุคของกระดูก กระดูกพายเป็นผงพูดพายก็มีอีกยุคหนึ่งวาระหนึ่งครับ มันก็ดูดูได้อยู่ อันนี้ผมก็เก็บไว้นะเอาไว้เอาไว้ศึกษาไว้เป็นมวลสารเอาไว้เป็นครู เนี่ยครับ ส่วนที่มันไม่ดีหรือไม่เข้าตาก็เก็บเอาไว้เทียบเคียงกัน นี่ครับอันนี้ยิ่ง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 แข็งยิ่งแห้งไปเลยนะเนี่ยนะ อันตรายอย่างยิ่งนะครับผม แล้วก็มันรวมทั้งตะกรุดด้วยนะตะกรุดก็มีหลากหลายอัน นี่ก็เป็นตะกรุดที่ผมเก็บมาไว้ ยังไม่ไปพิสูจน์เลยยังไม่มีเวลาเลยนะครับนี่ นี่เป็นตะกรุดทองคำนะครับ ตะกรุดทองคำเขาจะม้วนใส่ ขออนุญาตนะ จะม้วนใส่เนี่ยม้วนใส่ในในในก้านธูปก็ดีหรือเป็นโลหะก็ดีนะครับกลมๆนะครับแล้วก็เอาแผ่นทองเนี่ยม้วนเข้าไปข้างในนะครับก่อนที่จะไปอัด ใส่ในหลังขุนแผนนะครับผมก็จะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม นะ อ่า แล้วเนื้ออื่นๆนะครับที่เป็น ที่เป็นพวก ผง ก็เก็บไว้เหมือนกันอยู่ที่เป็น ลูกอมอะไรต่างๆนะครับ นี่ครับ แต่ละยุคแต่ละวาระมันก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะครับมันจะ เหมือนกันทั้งหมดไม่ได้นะ จะตีรวมไม่ได้นะครับทีนี้เนื้อกับ เนื้อเนื้อมวลสารเนี่ยกับพิมพ์มันก็ต้องสอดคล้องกันครับ ไม่ใช่เนื้อเก่าๆแล้วมามาปรากฏอยู่หนึ่งห้า อ่าข้าวเหนียวสุกก็ไปปรากฏอยู่โน้นลึกลงไปอะไรเงี้ยครับมัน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 ก็ไม่ใช่นะครับ แล้วยุคที่เป็นเนื้อขาวดินสอพองที่ผม ว่านี่นะนี่พวกนี้นะครับ ที่ปิดตาพวกนี้พวกยุคที่ดินสอพองมันก็เป็นอีกยุคหนึ่งของของท่านที่มีการสร้างนะครับ สังเกตง่ายครับนี่ ขีดมาเป็นช็อกนะครับเนี่ยขีดมาเป็นช็อกพวกดินสอพองเขาจะขีดเขาจะ มี วิธีการของเขาอยู่เนาะทำ นะครับ ผงโสรสผงวิเศษขีดแล้วสวดแล้วสวดอีก นะสารพัดอย่างนี่ครับ เป็นยุคต้นนะแล้วก็ยังมีหลายพิมพ์ล้อพิมพ์ ไปดูคลิปเก่าๆเด้อเพื่อนๆเด้อ รวมทั้งเนื้อพวก ลูกอมเนี่ยครับผม พุนไปหมดเลยนะครับ เป็นยุคแต่ละยุคแต่ละวาระเขาก็จะมีสร้างกันไปนะครับมันใช่มันมันจบทีเดียวนะครับผมนี่นะ ภาพอยากจะไม่ชัดต้องขออภัยนะครับมัน ผมไม่ได้เปิดไฟครับไม่ได้อยากจะให้เป็นแสงธรรมชาติ มันก็จะมีว่านดำๆเม็ดดำดงดำๆอะไรผสมกันอยู่นะครับส่องดูดีๆนะครับเนี่ย แต่ละยุคนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นบอลให้เห็นมวลสาร เราจับเราดูก็ดูดูออกนะครับดูออกดูออก แล้วก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนดูอีกอันหนึ่งนะครับเนื้อ มันจะมีชุดที่อยู่ในจีวรก็ดีในหม้อก็ดีมันก็เป็นวาระของเขาอยู่ ครับ จะเอามาตีปนกันไม่ได้นะ อย่างอันนี้ก็เก็บมายังไม่ให้เพื่อนๆดูเลยเนี่ยตรงนี้ชุดนี้ สองเนื้อครับ มันก็จะมี ที่บรรจุอยู่ในสำนักขามนะครับลูกอมเยอะๆที่แตกกลุ่ออกมาเนาะแล้วก็มีสร้างที่วัดโพสัมพันธ์ก็มีอยู่นะครับอีกชุดนี้ก็เป็น มีหยักใยแมงมุมก็ยังเต็มอยู่นะเนี่ย <laughs> ชุดนานก็เอามาให้ดูพูดถึงเนื้อพระเนี่ยก็ หยิบมาสักหน่อยเอาดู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 สักองค์สององค์ครับเพื่อนๆดูนะ นี่ครับ ดู สภาพที่เขาอยู่ในที่ชื้นหรืออยู่ในอุณหภูมิหรืออยู่ในภาวะหนึ่งเขาก็จะมีผลแบบนี้ ไม่ใช่พระกรุนะครับไม่ใช่พระกรุนะครับหลวงปู่ทิมไม่มีพระกรุนะครับ อายุหลาย <coughs> ร้อยปีไม่ใช่นะอย่างนั้นไม่ใช่นะครับแต่เป็นพระที่ ที่ไปอยู่ในภาชนะใดภาชนะหนึ่งนะครับแล้วก็ ก็ทำให้มีปฏิกิริยา ความชื้นความร้อนอะไรกับองค์พระ มวลสารที่ทำอะไรอย่างนี้นะมันก็จะมีสภาพ ชุดนี้ผมก็เก็บเอาไว้ดูอีกแหละนะครับแต่ยังไม่เจอนะครับเนื้อนี้ยังไม่เจอนะครับเป็นบล็อกไม้ บล็อกไม้ตะเคียนครับบล็อกเก่า แล้วก็พระชุดนี้ทราบว่า เดี๋ยวเอาลงในนี้ก่อนดีกว่ามัน ไม่ถนัดเท่าไหร่นี่ พระชุดนี้ทราบว่าไปต่างประเทศกันเยอะนะครับเพื่อนๆดูนะ คราบน้ำว่านคราบอะไรอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวดูองค์ใหม่องค์ใหม่ เดี๋ยวดูองค์ใหม่ครับ อืมต้องเก็บอย่างดีนะครับดูดูสภาพนะครับ ดูสภาพแต่ละองค์นะ ชุดนี้ สุดๆเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างต้องต้องไปส่องพิสูจน์ไอเราก็ไม่ ได้มีเครื่องวัดค่าว่าเขาจะเป็นโน่นนี่นั่นเท่าไหร่ยังไงนะครับแต่ดู แล้วจับแล้ว นะ ส่องด้วยตาเราแล้วนะครับก็ พอจะบอกได้ว่าแน่นอนที่สุดก็ผงพายละ นะเป็นเบอร์หนึ่ง ดูสภาพนะโอ้ยภาพ สภาพปลิ้นไปแต่ละองค์นะครับนี่นะ โอเคนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมันมีอีกไหม ที่แตกที่หักอันนี้เป็นชุดที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะที่เก็บมานี่นะ นี่ครับผม จะมีคราบอะไรบ้างต่างๆนี่ครับน่าจะเป็นเกสรเนาะเป็นเกสรเกคาบพูดคาบ อะไรที่ดันขึ้นมานะครับผ่านกาลเวลา เอาก็เอาเนื้อมาให้เพื่อนๆได้เห็นอีกทีนึงนะครับแต่มันจะมียุคปูนเดี๋ยวยุคปูนมาว่ากันนะครับ ยุคปูนก็มีนะครับพระหลวงปู่ยุคปูนก็มีนะครับยุคปูนที่ทำปูน ก็มีอยู่นะครับเพราะจึงดูหลายๆอย่างประกอบกันเอาใครที่ยังดูเนื้อไม่เป็นคลิปนี้เอามาให้ดูไม่ส่องกันนะครับเนื้อข้าวเหนียวสุกเป็นอย่างไรเนื้อเก่าเป็นยังไงบ้าง โอเคนะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์มีสาระบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากจะ ให้อะไรยังไงลงยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์กันต่อครับผมโอเคครับบุญรักษาครับบารมีหลวงปู่ทิม คุ้มครองทุกท่านทุกคนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบพระคุณมากมายครับจากสะออน อุดรทีวีครับผมสวัสดีครับ